สวัสดีค่ะวันนี้มา เขาค้อนะคะ
ตรงนี้คือที่ไหนครับ
เขาวงกต
เขาวงกตแล้วเหรอ
เขาวงกต
ไดโนเสาร์
ตรงนี้เหรอ ตอนนี้จะเดินเข้าอุโมงค์นะคะมันเป็นรูปเอ่อ เป็นรูปปั้น ตอนนี้เราก็เข้าไปในอุโมงค์แล้ว แล้วก็เจอกับกระดูก กระดูกไดโนเสาร์ ก็ เฮ้ย ตอนนี้เราเจอเออเจอไดโนเสาร์แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ให้ อุ้ยเขาวงกตเจอแล้ว
วินโอ้ยมันร้องแล้วนู่นนู่นนู่น
นี่เขาวงกตเจอแล้ว ตายนะคะ ต้องเข้าไปในอุโมงค์ ก็ บานาน่าอุ้ย จับได้ไหม แล้วก็เออ มีปลาดาวด้วยค่ะ ไดโนเสาร์ แล้วก็มีลาวาด้วยค่ะ ก็มีต้นไม้แล้วก็มีเออ แล้วก็มีอันนี้อันนี้อันนี้ปีกค่ะ ก็อันนี้ก็มีปีกนกยักษ์นะคะนกยักษ์ ก็ลาวาเหมือนกันค่ะ อีกมีมีอะไรต่อไปเราจะเข้าเขาวงกตนะคะทุกคน ตอนนี้มาถึงเขาวงกตแล้วเออแต่เราจะหาทางออกได้นะคะแต่ ว้าว เขาวงกต แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะ เราเดินไปเลยนะคะ แล้วเราก็เจอ นี่เลยค่ะเขาวงกตอยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยไดโนเสาร์จับ ระวังมันบาดมือนะ บาดมือไหม
ทุกคนเราเข้าไปดูข้างในกันเถอะ
เราเข้าไปดูข้างในกันเถอะค่ะทุกคน
พิมพ์นำไปเลย นำไปเลยนำไปเลย
เอามือเอ้ยเอ้ย
นำไปเลยเออเออ นำไปเลยพี่พิมพ์นำไปเลยนำไปเลยนำไปเลยลูก นำไปเลย
เฮ้ยไปทางไหนกันแน่
อุ้ยทำไมหนูเยอะจังเลยอ่ะ
เออ
อันนี้เลยคือใครอ่ะคืออะไร แล้วทางไหนอ่ะ
เฮ้ยไปทางไหนต่อเนี่ยชักงงแล้วเนี่ย เฮ้ยเลี้ยวนี่เปล่า
ตาลายหมดเลยอ่ะ
เอ้า ไม่ใช่
ระวังชนกระจกนะ
เอามือเอามือยันไว้ก่อน เอามือยันไว้
อุ้ย
เอามือยันไว้ เฮ้ยไปทางไหนต่อเฮ้ย
ทางไหนอ่ะมองไปดูอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดินเดินไปสิ
เฮ้ย
เอ้ามันผิดแล้วทุกคน
ทางตัน
พี่
ทางตันทุกคน
เฮ้ยไม่ได้อ่ะนี่อ่ะนะ
เอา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 งงแล้ว อ๋อพี่พิมพ์สังเกตดูสิมันจะมีอะไรบอก
ไปไม่ได้
อ้าว เฮ้ยไปได้นี่
ไม่ได้เลย
อ้าวอันนี้
มองพื้นไง
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยตอนนี้งงแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว เย้นี่ไง มาดูดิ
มันมันเป็นลูกมันน่ะอยู่ที่ไง เป็นลูก เฮ้ยมันเป็นลูกของไอ้เจ้าตัวนี้แน่เลย เฮ้ยมันจะกัดไหม มันไม่กัดนะ
นี่ไงลูกค้าอยู่ตรงนี้ นึกว่าไหม
ตัวนี้
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงงงง เฮ้ย โอ้โห ตัวเบลอเลยไอ้ที่มันตัวที่พ่นน้ำลายปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาถ่ายรูปกับตัวนี้ไหม
ติดที่ไดโนเสาร์
โอ๊ยเออมีตัวจริง
เฮ้ย
ไม่
ไอ้พี่มาแล้ว พิมพ์เร็ว
มานี่ กลัว
อันไหนไม่กลัวเลยดูดิ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วเอ้ย อ่าอ่าอ่า อ่าไดโนเสาร์หน่อย เฮ้ย หยิบหน่อย โอ้ อ่ะจับจับจับหน่อยจับหน่อย เอ้ย เฮ้ยเดินมาแล้ว มันจะกัดแม่นี้เลยอ่ะเมื่อกี้
นี่มันงับหัวไม่นี้เลยอ่ะ
พิมเห็นเปล่า เอ้ย มันจะกัดแม่นี้เลยอ่ะ เอาพิมพ์รูปเอาพิมพ์รูปเอาพิมพ์รูป
ไม่ต้องกลัวไปไปไป
อ่ะไป
เราไปเรียน เอ๊ะ
สองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้เราเอ่ม
มันจะหลายวันนี้นะวันนี้เยอะจัง
ตรงนี้ตรงนี้เราจะ
จะให้กวางใช่ไหมให้กวางเอานี้ลูก
ให้กวาง
อ่ะอ่ะอย่าตังอย่าตัง อ่ะไปหยิบถาดมา
เขาหิวเขาหิว
เฮ้ยป้าขอให้มั่งได้ไหม ป้าชิ้นหนึ่งกวางจ้าอ่ะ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 โอ้ย กินใหญ่เลยพิมพ์ให้ตัวไหนบ้างตัวนี้บ้างไหม ตัวนู้นบ้างไหมอ่ะตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อย อ่ะตัวนี้กินหน่อย เออเอาถาดไปคืน มีที่ล้างมือไหม
กวาง
อ่ะอ่ะหันมาหน่อย อ่ะอ่ะเริ่มเลย
ตอนนี้เรากำลังเอ่ม เมื่อเราเจอตัวพ่นน้ำมันพ่นน้ำไหมไม่พ่น
ไหนอ่ะ เฮ้ยมันขยับได้จริงๆด้วย มาดูดิ
พ่นไหมคะทุกคน
เดี๋ยวน้องเอกอุ้มให้ดูกันนะ
ไม่ ค่ะมันไม่พ่นน้ำนะคะเดี๋ยวไปดูอีกตัวนึง
ดูตัวไหนครับ อ่ะกดกด
ตัวเออ ดูเดี๋ยวไปดู
ตัวไหน เฮ้ยตัวขยับ เฮ้ยขยับได้หมดเลย น่ากลัวไหม
น่ากลัวค่ะทุกคน
โอ้เขี้ยวเต็มเลยอ่ะ เขี้ยวเต็มเลยอ่ะ อ่ะเงียบแล้ว โอ้ยตัวนี้ด้วยพีมนี่ไง โอ้ อ่ะวันนี้มาถ่ายกับตัวนี้แล้ว
อาทิตย์ตา ที่เขาแค่ไม่ได้ทำร้ายเรา ได้
บับเบิ้ลบีมาแล้วนู่นหุ่นยนต์มา
ไปเดินไป
อ่าไปน้องเอกพาไป ไปถ่าย ไป เราต่อคิวต่อคิว ที่มือเสื้อป้าดิ นี่นี่ทำได้ตัวไหน